สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Pohnyzaa Channel นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะพาทุกคนมารับของฟรีชิ้นนี้กันเลยค่ะ จะเป็นรถบัสลูกรักบี้นะคะ ซึ่งของฟรีชิ้นนี้นะคะจะมีชื่อว่า Double Decker Bus Football ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะวิธีการรับทำยังไงนะคะ อันดับแรกค่ะให้ทุกคนเข้ามาที่ map นี้นะคะ NFL Tycoon ค่ะ ซึ่งเกม Tycoon นะคะก็จะมีลักษณะเป็นการสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะคะ พอเข้ามาในเกมแล้วนะคะ สิ่งที่ทุกคนจะต้องทำนะคะ คือการเก็บเงินค่ะ โดยเรานะคะจะต้องเก็บเงินให้ครบจำนวน 3,000 ค่ะสำหรับวิธีการเก็บเงินนะคะ ก็แค่เดินไปที่ตู้ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็เหยียบปุ่มสีเขียวแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนพอทุกคนได้เงินมานะคะ ทุกคนจะต้องเอามาสร้างสิ่งปลูกสร้างค่ะ โดยเหยียบที่ปุ่มสีต่างๆนะคะ จะมีสีเขียวแล้วก็สีฟ้าค่ะ ตามที่ทุกคนเห็นในคลิปนะคะ ของเราค่ะ ก็จะมีการสร้างอาคารด้านหน้าส่วนหนึ่งแล้วค่ะ พอทุกคนสร้างไปประมาณนึงแล้วนะคะ ให้ทุกคนเข้ามาที่ห้องนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะที่ด้านล่างค่ะจะมีปุ่ม edit นะคะ ให้ทุกคนกดค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็กดค้อนค่ะ พอขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้ทุกคนกดคำว่า decorations ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนจะสังเกตเห็นนะคะ จะมี Big Ben อยู่ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นหอนาฬิกาค่ะ ให้ทุกคนกดที่ปุ่มสีเขียวได้เลยค่ะ ซึ่งหอนาฬิกานี้นะคะ ก็จะมีราคา 3K ค่ะ ซึ่งก็คือ 3,000 นะคะ พอกดเสร็จนะคะ ก็วางตรงไหนก็ได้ในห้องนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็จะได้แบตมาด้านขวาล่างแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะก็จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการรับของฟรีชิ้นนี้นะคะ ยังไงนะคะ ก็อย่าลืมไปเช็คที่ inventory ของตัวเองนะคะ ในการรับของฟรีชิ้นนี้นะคะ ก็ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมไปรับกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย